ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
พี่ยามสิมาห้องน้ำมาอาบน้ำหมอลำต้องย่างมาพี่ แม่กาแฟแซ่บๆนะสองแก้ว เอาแบบแซ่บเด้อ ที่ถนนดำมันอยู่พี่แม่แล้วก็ต้องย่างไปนี่เด้อห้องน้ำ เฮ้ยจะเบิ่งไหม บันนี้ร้านค้าอยู่พี่บันนี้หมอลำอยู่พุ่นบันนี้ คักเลยบันนี้ สวัสดีแม่ชาวแม่ชาวีครับสิโตนหมอลำแท้สวัสดีแม่เจริญครับ นี่เรามองฟังลำ โอ้นาอยู่บอระบือปลูกมันแก้วแม่นาหนาวพอดี ใส่เดใส่ห่อข้าวสากพอดี ดาดินจังสี่โอ้ยเบิ่งแม่ ปลามันหลายอยู่แต่มันหม่นเข้าปลาบ่ได้มันหกอีหลีแล้วก็ยุ่งบักหลาย สนามวันนี้นะครับเตรียมพร้อมมือแรงนะครับ สวัสดีแม่สุวรรณครับ ป่ามันสู้ๆดินทรายเป็น อบนอนหมอลำสิบบ่พออันดึกบ่พอ ฝุ่นนั่นมันมีอยู่แม่แต่ถ้าเจ้าภาพช่วงนี้ถ้าเจ้าภาพเอาน้ำมาฉีดเนี่ยมันก็สิไข้ไปแน่แต่ย่ำดึกๆมา น้ำหมอกมันลงผู้นั้นเหยียบผู้นั้นเหยียบผู้นั้นเตยผู้นั้นลุกผู้นั้นนั่งนี่แปลนเออเติดขี้ฝุ่นบ่มีขึ้นมาเลยแต่ช่วงนี้คือคือมันมีขี้ฝุ่นอยู่อีหลีนะครับแต่ดึกๆมาน้ำหมอกสำคัญคือน้ำหมอกมาสามารถซอยได้ ปาดเบิ่งแม่ขี้ฝุ่นไงของงอง เพิ่นอ้อมสังกะสีพร้อมได้แม่ ปาดถ้าว่าเต็มเดินนี่ข่อยว่ามาเบิดกาฬสินธุ์เด้ เจ้าภาพว่าคนสิมาหลายเพิ่นว่า ถ้าหน้าหน้าหลังเวทีอยู่อยู่ ซื้อกกใหม่นี่พอดีบ่นนว่าจังได๋ก็พอดีเจ้าภาพเพิ่นก็ว่าบ่เอาเข้าไปทางในพุ่นเพิ่นไปเฮ็ดห้องน้ำให้หมอลำอยู่หิมป่าพุ่น แล้วก็ก็เลยได้ต้องตามเพิ่นเนาะนะครับเอามาเด้อมื้อแลงนะครับแม่ จากกันทรวิชัยกันทรวิชัยซื้อตรงมาครับ ตรงมาถึงปั๊มปตท ยางยางตลาด ตรงเขามาผ่านตัวอำเภอมาครับ ผ่านตัวอำเภอเอ่อยางตลาด แม่ลากง่ายสุดคือตั้ง Google Map ครับ พิมพ์มาเลยครับ บ้านหนองขามหรือโรงเรียน โรงเรียนบ้านบ้านขามตำบลคลองขามอำเภอยางตลาด อยู่บ่ไกลจากยางตลาดหกกิโลหนึ่งครับ จากกันทละก็มาบ่ไกลครับ นี่แม่ สวัสดีแม่ติ๋มเรือนจะโป๊ไม่เยารักเรืองครับ